Morning မင်္ဂလာပါ ตอนนี้นะครับผมกำลังอยู่ในตลาดเช้านะครับ ที่เมืองย่างกุ้งนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเพชรตินัมเมืองไทยนะครับ ข้างๆขวามือผมเนี่ยมันก็คือตึกเป็นค้าส่งนะครับ เหมือนบ้านเราก็คือเพชรตินัมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับ เรากำลังเดินมาหาอะไรกินเช้าๆกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่ครับวัฒนธรรมมันเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ
มันยังไงเนื้อมันฟูอ่ะกินได้อร่อยอร่อย
มันก็คงจะเป็นสายพันธุ์หนึ่งอะค่ะ
แต่อร่อยเชื่อไหมเนี่ยเลี้ยวไปตรงนี้กลับกลายเป็นโรงเรียนนานาชาติ
ทอดกระทอด
ลองคิดดูเนี่ยที่เราเห็น